สถิติของสหประชาชาติคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ employment หรือของการจ้างงานเนี่ยมาจากธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อมขนาดกลาง แล้วก็ รายได้ประชาชาติเนี่ยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาจาก เอส เอ็ม อี บริษัทใหญ่ๆ ใหญ่จริง แต่ว่า รายได้ที่สร้างให้กับประชากับประเทศเนี่ยไม่มาก ในเรื่องของการส่งออกเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวมของการส่งออกไปจากกิจกรรมผลผลิตการบริการของ เอส เอ็ม อี อันนี้ อาเซียนจะสร้างประชาคมเศรษฐกิจเนี่ย ตัวเลขหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือซื้อขายกันเองแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าที่อาเซียน ทำกับโลก ประมาณ สองจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หกแสนล้านดอลลาร์ ที่ ที่ค้าขายกันเอง ซึ่งน้อยกว่า ประชาคมเศรษฐกิจ อื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จ NAFTA North North America ของอเมริกา เม็กซิโก แคนาดา อันนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าเขาค้ากันกับสามประเทศเขาเอง ของยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศเขาค้าขายกันเองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อาเซียนต้องเพิ่มคือค้ากันเองระหว่างกัน สิบ ประเทศนี้ ต้องสูงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ทำอย่างไร ทางออกที่สำคัญที่สุดก็คือ เอส เอ็ม อี ซึ่งรัฐบาลต้องสนับสนุน ซึ่งสถาบันการเงินอย่าง เอส ซี บี เนี่ย สนับสนุน บี โอ ไอ ต้องสนับสนุน มีกองทุนพิเศษ เพื่อสนับสนุนให้เขาออกไปแล้วก็ไปหา partner ไปหาโอกาส แล้วก็มีมีแหล่งเงินทุนที่ ที่ช่วยเขาได้ เขาออกไปเขาไม่ได้ล้มทั้งยืนคนเดียว เขาออกไปไม่ใช่เอาดอกเบี้ยสูงไป แต่ก็สามารถที่จะได้การสนับสนุน ผมทราบว่ารัฐบาลคิดอยู่กระทรวงการคลังคิดอยู่ ทราบว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคิดอยู่ และสนับสนุนให้ธนาคารพาณิชย์อย่างเนี้ย ช่วยกันคิดช่วยกันทำ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี